สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิววันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Fisch อีกแล้วนะครับผม ซึ่ง part นี้นะครับเราจะมารีวิวเบ็ดที่อยู่โลกสองนะครับ และเป็นเบ็ดที่ครบเครื่องที่สุดในโลกสองนะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเบ็ดอะไรเชิญรับชมคลิปได้เลยครับผม โอเค เบ็ดในคลิปนี้นะครับที่เราจะรีวิวนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะคือเบ็ดอะไรนะครับผม โอเคมา let's go เบ็ดที่เราจะรีวิวนะครับ มันมีชื่อว่า อืม นี่ครับ Free Spirit Rod นะครับ คือเบ็ดคันนี้นะ นี่ครับ เบ็ดคันนี้นะ ดูสิครับ อันนี้ผมมี skin นะ ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ ถ้าไม่มี skin นะครับ เนี่ยครับ ถ้าไม่มี skin ก็จะประมาณจับประมาณนี้นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ skin แล้วกันเนาะ ซึ่งเบ็ดคันนี้นะครับ เป็นเบ็ดที่โคตรดีนะครับ ดีกว่าเบ็ดเอ่อห้าแสนในโลกโลกที่สองเนี่ยพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาบอก stat ภายในก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ lure speed ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ luck หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ control ศูนย์จุดหนึ่งห้า resilience สิบเปอร์เซ็นต์รับน้ำหนักไหวที่ ห้าพัน กิโลครับ ผมใส่ enchant คือ swift นะ ผมหา hasty ไม่เจอนะ ถ้าได้ hasty มันจะดีกว่านี้นะครับ แต่ผมหาได้แค่นี้นะครับ relic ผมหมดไปดีนะอ้าวบอกข้อดีก่อนนะ ของเบ็ดแค่นี้นะครับ สามารถแทงปลาได้ สามารถทำปลาให้ติด mutate ได้นะครับ คือแค่นี้ก็กินขาดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับผม ผมว้าวที่มันสามารถแทงปลาได้นี่แหละ คือผมว้าวจริงๆนะ โลกสองนี่มีเบ็ดที่แทงปลาได้ น่าจะมีแค่เบ็ดนี้แค่เบ็ดเดียวหรือเปล่านะครับ และเบ็ดคันนี้นะครับไม่ได้แพงที่สุดในเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะว่ามันอยู่ที่เกาะไหนนะครับ แล้วเราจะไปรีวิวที่เกาะนั้นด้วยนะครับ ให้เรามาที่เกาะเกาะนี้นะ of New Beginning เนี่ยเกาะนี้นะครับ เกาะที่มาฟาร์มเวลกันนะ นี่ครับ มาด้านซ้ายนะที่จะเป็น Angler Quest นะครับ นี่ครับ เบ็ดคันนี้นะครับสองแสนนะ ซึ่งเป็นราคาที่สูงไหม ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ สามารถฟาร์มได้แป๊บๆก็ได้แล้วนะ นี่นะ อยู่ตรงนี้นะครับสองแสนนะ นี่ครับ ตรงนี้ที่เราจะมารีวิวกันนะครับผม คือเบ็ดคันนี้เนี่ยเป็นเบ็ดที่โคตรโหดนะครับ แล้วก็โคตรเจ๋งเลยนะ โอเค เดี๋ยวรีวันให้เป็นตอนกลางคืนสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูประสิทธิภาพในคลิปนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค กดออโรราครับผม พร้อมรีวิวครับผม ผมใส่ Enchant Swift บวกกับเหยื่อ Lapis นะ อืม นี่ครับผมใส่เหยื่อ Lapis นะ ถ้าคุณไม่ชอบอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ได้นะ Catcher เนี่ยมันสามารถตกได้เลยนะ แบบหย่อนปุ๊บกินปั๊บนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะใช้นี้แหละ พอละ โอ้ ดูว่ามันจะแทงปลาแบบนี้นะ อืม ผมเคยมีรอบหนึ่งมั้งแม่งแทงสี่ห้ารอบติดอ่ะ โอ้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 สู้ยากอยู่นะนี่ตัวนี้ เบ็ดคันนี้นะครับ ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันสามารถแทงปลาได้นะ จะเพิ่มหลอดขาวด้านล่างเห็นไหมครับ ให้แบบเยอะมากนะ ลบเก้าสิบ progress เนี่ยคือ สามารถเอาขึ้นมาหวบตรงนี้เลยนะเห็นไหมนี่ถ้าแทงรัวๆนะเห็นไหมอ่ามันช่วยเราได้เยอะมากนะครับ และเบ็ดคันนี้ก็มี mutate อีกนะโคตรแจ่มมาดูครับดูดูมันแทง ตามจริงลบเก้าสิบ progress นี่ถ้าเบ็ดธรรมดาเนี่ยขึ้นยากมากนะครับ แต่มันมีเอฟเฟกต์แทงปลาด้วยนี่ก็โหสู้ง่ายเลยนะครับ แต่ปลาดิ้นไปหน่อยเพราะเราไม่มีเบ็ดคันนี้ lure speed มันไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าได้ Enchant Hasty นะโหแจ่มเลย นี่ครับได้แล้วเห็นไหม นี่ครับนี่ mutate มันจะเป็นรูปอย่างนี้ด้วยนะนี่มันจะเป็นรูปอะไรกระโดดกระโดดเห็นไหมเอฟเฟกต์นะครับมันจะชื่อว่า bloom นะ bloom เอาไหน bloom อ่ะนี่ครับ bloom นะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ย mutate อันนี้ของมันนะผมจำไม่ได้ว่ามันคูณเงินเท่าไหร่สี่ไม่ก็ห้าเท่านะครับเนี่ย bloom มันจะเป็นสีอย่างนี้นะสีออกชมพูชมพูนะตกต่อ โอ้ตัวเดิมสู้ไหวไหมเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะเบรกอันนี้มีแทงปลานะไม่งั้นเราแพ้ยับแล้วนั่นดูความดูความซิ่งครับ ดูดูแทงครับดูแทงโอ้โห เบ็ดขนาดที่มีแทงปลาเนี่ยน่าใช้ทุกเบ็ดเลยนะน่าสนใจทุกเบ็ดนะเบ็ดคันนี้นะครับครบเครื่องมากนะมีมี mutate ให้ด้วยแล้วก็มีแทงปลาให้ด้วยนะคือครบเครื่องมากๆครับและ mutate มันค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับไม่แย่ไม่แย่ใช้คำนี้เลย เนี่ย ลบเก้าสิบ progress นี่เป็นอะไรที่สู้ง่ายมากๆนะชื่อ อืม relic ผมเปลี่ยนเหยื่อดีไหมเหยื่อนี่มันเพิ่ม lure speed สามสิบห้าเปลี่ยนเป็นเหยื่อนี่แล้วกัน lure speed แค่ยี่สิบนะแต่เพิ่ม resilience นะครับเพราะ resilience มันน้อยนะเดี๋ยวผมไปหา hasty มาใส่นะมันจะได้แจ่มกว่านี้เยอะเลยนะ ประมาณห้ารอบอุ้ย ติดนี่ครับติดบูม ตัวไอ้บอสตัวนี้สู้ง่ายมากครับดู อันนี้ลบแปดสิบ progress นะนี่ครับตัวนี้แหละที่ฟาร์มเวลดีที่สุดนะ ใส่ cleaver เนี่ยโอ้โหขึ้นมาหนึ่งแสนสองหมื่นเลยนะ อืม โอ้โหโอ้โหบังบังติด bloom ด้วยครับมาให้ดูหน่อยสินี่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 ทาตาลูก้านี่ครับติด bloom จะเป็นสีอย่างงี้นะ โคตรสวย ติด bloom นะเอฟเฟกต์จากเบ็ดคันนี้นะครับผมอืมของแท้เบ็ดคันนี้ของแท้เดี๋ยวจะลองดูนะว่าคืนนี้เราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า อุ้ย secret แตกครับผม secret ตัวนี้ผมได้มาเยอะแล้วล่ะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ชึบชึบชึบ phantom อ่านแล้วไม่รู้ด้านหลังอะ เค โอ ไอ เนี่ยผมไม่รู้ว่าอ่านว่าไงนะนี่ผมผมมีปลา secret ตัวหนึ่งจะให้ดูนะแปลกดีอะผมชอบอะมันน่ารักดีอะอยู่ไหนวะผมตกได้มานะค่อนข้างที่จะน่ารักมากนะครับนี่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 ปลาตัวนี้ครับนี่ครับ ปลา toilet fish นะโอ้โหรู้เลยว่าเป็นปลามีมนะดูว่า อันนี้เป็นปลา secret นะครับโคตรน่ารักอะอันนี้ผมได้จาก Open Ocean นะอยากเอามาใส่ shiny มากเลยนะผมได้มาแค่ตัวเดียวมั้งจำไม่ได้นะน่ารักมากปลาตัวนี้น่ารักจัดถ้าเรื่องฟาร์มตังนะผมแนะนำมาให้เกาะมาเกาะนี้นะครับเปิดออโรราคืนเดียวนะรวยเลยนะคุ้มนะครับ ในคลิปนี้ก็ได้ exotic มาครบทั้งสองตัวแล้วก็ได้ secret มาด้วยนะก็ถือว่าร่ำรวย โอ้รอบนี้ติด bloom ครับถ้าติด bloom จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะอลังการอย่างนี้นะครับเบ็ดคันนี้ครับแนะนำนะสองแสนนะครับไม่แพงไปนะครับแล้วก็ไม่มากไปนะหา enchant ดีๆให้มันหน่อยนะครับเราก็จะสบายนะแนะนำนะเบ็ดคันนี้นะเดี๋ยวผมจะไปหา hasty มาใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าเราจะขายได้เท่าไหร่นะครับออโรราหนึ่งคืนนะ mutate ก็ชอบแต่ว่า mutate มันติดค่อนข้างที่จะยากนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับถึงจะมี enchant แทงปลาก็เถอะแต่นี่มันของฟรี ติดมาให้อยู่แล้วอะครบเครื่องอะพวกนี้ด้วย เบ็ดคันนี้ผมว่า skin มันสวยนะสวยพอสมควรเลยนะ โอ้มาอีกแล้ว เนี่ยโอ้โห สู้สบายเลยดูมันแทงครับดูดูตอนแทงนะครับขึ้นมาขึ้นมาเป็นหลอดเลยนะเป็นข้อเลยนะลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นฝ่าจะขึ้นทีละทีละน้อยมันมันขึ้นน้อยมากนะดูดูแทงทีครับ ดูครับ เงียบได้เลยมาลองขายดูได้เท่าไหร่ได้มาห้าหมื่นสามเออมันจะดีก็ไม่ดีนะ <laughs> คือเบ็ดคันนี้นะครับบอกเลยนะเป็นเบ็ดที่โคตรแจ่มโคตรอันตรายนะครับเบ็ดคันนี้นะดูครับรูปทรงโคตรเท่นี่เงียบก็อยู่เกาะนี้เลยนะก็ฟาร์มฟาร์มตังที่เกาะนี้ไปเลยนะซื้อมาเลยครับแนะนำนะเบ็ดคันนี้ผมแนะนำเลยนะความคุ้มค่าเดี๋ยวผมให้เต็มสิบเลยนะเต็มสิบผมให้ร้อยอะเบ็ดคันนี้นะครับอืมโอเคถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในวันชาติการ See you คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรหรือทำอะไรเราติดตามครับผมคลิปนี้ไปละบุย See you ครับผม